มันก็จะได้อยู่ประมาณนี้ถามว่าโอเคไหมโอเค ไฟ Daytime Running Light ก็เป็นแบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเนี่ยเวลาผมสไลด์นะเนี่ย มันใช้เวลาอยู่แป๊บหนึ่งหลังจากรอคอยมาสักพักหนึ่งวันนี้ครับคุณผู้ชมเราจะเห็นคันเป็นๆคันจริงๆแล้วสำหรับ Toyota Fortuner Minorchange ปี สองพันยี่สิบ การตอบรับถือว่าไปในทิศทางที่ดี แต่จะคุ้มค่ากับการรอคอยหรือไม่ ถ้าคุ้มจะซื้อหรือไม่มาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันครับคุณผู้ชมนี่ ครับ ฝาถือว่าค่อนข้าง มีน้ำหนักอยู่พอควรนะครับ แต่ก็เป็นรถแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจอันนี้ก็คือเครื่องยนต์ของตัว Fortuner นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับตัว สองจุดสี่ รุ่นมาตรฐานนะครับจะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับตัว สองจุดสี่ Legender นะครับแรงม้านะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับแต่ว่าสำหรับตัว สองจุดแปด นะครับแรงม้านะครับจะอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ทั้งหมดนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ และคุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเลือกระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ หรือว่า สี่ ล้อ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไปครับ ความยาวของตัวรถอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงนะครับของตัวรถอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร และสุดท้ายครับคือระยะต่ำสุดถึงพื้นหรือว่า ground clearance อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม มิลลิเมตร รุ่น สองจุดสี่ ลิตร แบบมาตรฐานมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่น รุ่นแรกคือตัว G ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ต่อมาคือตัว V ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาท ตัวท็อปนะครับก็ตัว สองจุดสี่ V เช่นกัน แต่อันนี้จะเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ หรือว่า four wheel drive ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท อันนี้จะเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมต้องการรุ่น Legender ก็คือรุ่นอัปเกรดนั่นเอง ก็จะมีให้เลือกทั้ง สอง แบบ คือตัว สองจุดสี่ Turbo แล้วก็ตัว สองจุดแปด Turbo ทั้ง สอง รุ่นนี้รวมถึงรุ่นมาตรฐานเป็นเครื่องดีเซลทั้งหมดครับ เริ่มจากตัว สองจุดสี่ Turbo นะครับ รุ่นแรกคือขับเคลื่อน สอง ล้อ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท และตัวท็อปครับของตัว สองจุดสี่ Turbo Legender จะเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ถัดมานะครับคือตัว สองจุดแปด Turbo Legender อันนี้ขับเคลื่อน สอง ล้อ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และตัวท็อปสุดครับคือตัว สองจุดแปด Legender ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไฟของตัว Fortuner นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี รอบคันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับเป็นแบบ Bi แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light ก็เป็นแบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี ไฟเบรกที่ สาม ก็ แอล อี ดี เช่นกัน แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านหลังให้ด้วย แต่เนี้ยไม่ใช่เป็น แอล อี ดี นะครับผม เดี๋ยวมาดูไฟเลี้ยวกันและไฟหน้าว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้ก็คือไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้เลย นะครับ โอเค อันนี้ก็คือจะประมาณนี้สำหรับไฟด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือไฟด้านข้าง เดี๋ยวผมเปิดไว้ให้ดู นี่ไฟด้านข้างครับ ตรงกระจกครับ ก็จะเป็นลายแบบนี้เลย ก็ใหญ่อยู่นะกว้างอยู่ครับ ก็ตามมาตรฐานรถ เอส ยู วี อยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวปิดก่อน ดีไซน์ด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner รุ่นมาตรฐานหรือว่า Legender นะครับ จะเปลี่ยนทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระจังหน้าหรือว่ากันชนหน้านะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกนะครับ ผมชอบของตัว Legender มากกว่า เพราะว่าตัว Legender มันดูโฉบเฉี่ยว ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ มันเห็นแบบมันมีเสน่ห์มากกว่านะ ถ้าเทียบกับตัวนี้ อันนี้คือจะดูทรงแบบเรียบง่าย สบายๆ ถ้าใครที่แบบไม่ได้ต้องการทรงสปอร์ตนะ หรือว่าแบบต้องการความดุดันนะผมว่าก็แนะนำอันนี้นะ เพราะมันจะดู soft ลงกว่านะ อันนี้ก็คือมุมมองของผม แต่ว่าถ้าเทียบถึงเรื่องออปชันแบบกว้างๆแล้วนะ แนะนำตัว Legender เพราะว่าถ้าเทียบกับตัวท็อปของตัวรุ่นมาตรฐานนะครับ กับตัวรองของตัว Legender เลย ก็คือจะต่างกันอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น ถ้าเพียงคุณเพิ่มเงิน เจ็ดหมื่น บาทคุณจะได้ในเรื่องดีไซน์แล้วก็ออปชันเยอะกว่าแบบคุ้มค่านะ ในมุมมองของผมนะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณากันละกันนะครับ และด้านหน้านะครับจะไม่มีกล้องมองหน้าให้นะครับ เทียบกับตัว Legender ซึ่งตัว Legender จะเป็นตัว สามร้อยหกสิบ องศา แต่นี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นตัวมาตรฐานครับ ล้อจะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ขนาด สองหกห้าทับหกสิบ นะครับ อันนี้คือของตัวมาตรฐานนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Legender จะเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้ว และถ้าเราดูตรงตัวยางนะครับ ยางนี้จะเป็นแบบ Bridgestone เบรกด้านหน้าและเบรกด้านหลังจะเป็นแบบดิสเบรกพร้อมกับครีบระบายความร้อนครับ ส่วนช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแบบ four link พร้อมกับคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงครับ แต่จุดที่แตกต่างนะครับระหว่างตัวมาตรฐานแล้วก็ตัว Legender อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องบันไดครับ บันไดนี่ก็เปลี่ยนนะครับ ดีไซน์จะเปลี่ยนกันเลยโดยสิ้นเชิงนะครับ ของตัว Legender จะคมและเข้มกว่าตัวนี้นะครับ อันนี้ออกสีอ่อนๆนะครับ อันนี้คือสเปคอัตราสิ้นเปลืองนะครับของตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ นะครับ ตัวมาตรฐานนะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือว่า สิบสามจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สำหรับด้านท้ายดูไฟนะครับ ไฟก็อย่างที่บอกว่าเป็น แอล อี ดี นะครับ ทรงจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็จะเหยียบเบรกให้คุณผู้ชมดูนะครับ ลองดู อันนี้ก็คือไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเหยียบเบรกให้ดู นี่ก็คือเบรกนะครับ เป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็คือไฟท้ายที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วข้างบนนี้ก็เป็นสปอยเลอร์ซึ่งดูสวยมากๆนะ ผมชอบตรงนี้มาก แล้วก็มีไฟเบรกที่สามด้วย ถ้าเราถัดลงมาก็จะเห็นกล้องมองหลังนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลย นะครับ จะอยู่บนข้างบนทะเบียนนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามีแค่เฉพาะกล้องมองหลังเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นมาตรฐานแต่ว่า Legender จะมีเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ด้านหลังผมดูว่ามี สี่ จุดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ แต่เรื่องระบบความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่นเหมือนกันของตัว Fortuner แต่ขอย้ำอีกรอบว่า ผมแนะนำเลยว่า Legender มันมีเยอะกว่าและคุ้มกว่านะครับ ถัดลงมา ข้างใต้นี้ครับ ปกติไม่ค่อยพามาดูตรงนี้ ยางอะไหล่ครับ อยู่ตรงนี้เลยยางอะไหล่นะครับ แจ่มมากแจ่มมากใช้ได้ แล้วก็ท่อไอเสียอยู่ตรงนี้ แต่ว่าของตัว Legender ท่อไอเสียเนี่ยจะเป็นแบบ Stainless คือ มันเท่กว่าอันเนี้ยมากๆมากๆเลยนะ โอเค เรามาดูที่เก็บสัมภาระกัน ซึ่งประตูนี้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ แจ่มมาก เพียงกดปุ่มได้เลย อันนี้ก็คือที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นเบาะแถวที่ สาม ก็ได้นะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระอันนี้ก็สามารถวางกระเป๋าเดินทางได้อยู่ประมาณใบหนึ่งถ้าเป็นแนวนอน แต่ถ้าแนวตั้งก็ สอง ใบก็พอได้อยู่นะครับ ส่วนเบาะด้านหลังนะครับ มันจะพับแบบ มันจะปัดขึ้นนะครับ เพียงดึงนะครับ โทษทีครับนี่ ก็ถือว่าง่ายอยู่พอสมควรแล้วก็ล็อกเอาไว้นะครับ นี่ครับ แต่ผมว่า process มันก็ค่อนข้าง เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ขั้นตอนของมันกว่าจะล็อกได้กว่าจะอะไรได้นะครับ เนี่ยกว่ามันจะได้นะ ผมว่าถ้าแบบมันพับไปเลยแล้วก็จบไปเลยมันก็ดีกว่านะ เนี่ยและแถมมันก็ไม่ได้ เรียบสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบแล้วกัน แต่นี่คือมุมมองของผม เพราะว่าแบบอ่ะสมมติคุณถือของไว้เยอะๆอยู่อะแล้วคุณอยากจะเก็บของอย่างเงี้ยใช่ไหม ที่มันต้องใช้พื้นที่แถวหลังด้วยนะ คุณก็ต้องวางของก่อนเพื่อปรับไอ้เนี่ยขึ้นอะใช่ไหมแบบพอขึ้นอีกมันก็ยุ่งยากนะ แทนที่จะแบบแค่พับปึ้งแล้วก็วางได้เลย อันนี้คือ ผมว่าก็เดี๋ยวรอมันเปลี่ยนอีกรอบแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ และขอย้ำว่าอันนี้คือมุมมองของผมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบแบบนี้ก็ แล้วแต่ครับผม การปิดนี่ก็ปิดแบบไฟฟ้าได้เช่นกันนะครับ ก็เป็นไฟฟ้าหมดเลยแหละ ดีไซน์ภายนอกนะครับของตัว Fortuner รุ่นมาตรฐานนะ ถ้าให้เลือกเลย ถ้าสนใจ Fortuner เลยอ่ะ ถ้าให้ผมเลือกอ่ะ ผมเลือกตัว Legender นะ เพราะว่าดีไซน์นี่คือแตกต่างมากๆเลย ไม่ใช่แค่แบบเพียงจุดสองจุดนะ รอบคันเลย แล้วออปชันที่ให้มามันเยอะกว่าด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ระบบความปลอดภัย แถมดีไซน์ภายในก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ ก็ สุดท้ายก็เดี๋ยวคุณผู้ชมลองพิจารณาดูแล้วกันว่าคุณผู้ชมอ่ะชอบคันไหน คิดว่าเหมาะกับคันไหนก็ก่อนที่จะตัดสินใจนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันก่อนนะ ไป ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าการขึ้นรถเนี้ยรู้สึกลำบากหน่อยนะ เราสามารถ จับตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เพื่อดึงตัวเอง หรือว่าลงก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่มีให้ทั้งสองฝั่งเลย นอกจากนี้ถ้าไม่ไม่สะดวกนี้ก็อย่างที่บอกเหยียบบันไดได้นะครับ เป็นดีไซน์ใหม่ของมัน นะครับ แต่ตัว Legender จะเป็นดีไซน์ที่ดำสีดำและจะเข้มและเท่กว่า ดีไซน์ภายในจะเป็นสีดำนะครับ ทรงสปอร์ต ผมว่าชอบดีนะ มันมีความคมความเข้มดี แต่เนี่ยคือดีไซน์ภายในเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota อยู่แล้วนะ จะเป็นโทนแบบนี้เลยนะครับ ที่ผมสังเกตนะ เรื่องเบาะนะ เบาะก็จะเป็นโทนสีเดียวกัน เป็นแบบไฟฟ้า แต่ว่าถ้าคุณดูจากตรงนี้นะ อันนี้คือเทียบกับ Legender เลยนะ Legender ด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นสี two tone นะครับ คุณสามารถเลือกได้เป็นสีขาวและสีแดงนะครับ อันนี้คือเป็นของเฉพาะตัว Legender แต่ว่านี่คือรุ่นมาตรฐานจะเป็นสีดำล้วนๆแบบนี้ตามที่เห็นเลย พวงมาลัยก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้หนักเกินไปนะครับ การควบคุมผมใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Multi Function นะครับ มี Paddle Shift ให้ด้วย อันนี้มีให้ทุกอันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามของ Fortuner ก็โอเค ไม่ได้กักนะครับ ผมว่าคันนี้จะมี Cruise Control ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว สองจุดแปด Legender นะครับ Cruise Control เนี่ยจะเป็นแบบแปรผันก็คือจะ Level up ไปมากกว่านี้นะครับ นอกจากนี้มี Paddle Shift ให้ด้วย อันนี้มีให้ทุกรุ่นเลยครับ ปุ่ม Push Start จะอยู่ฝั่งขวานะครับ จากฝั่งผู้ขับขี่ ส่วนลำโพงนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปอ่ะ คุณจะได้แบบ เจ บี แอล เลยนะครับ ตัวท็อปคือตัว สองจุดแปด Legender เท่านั้นนะครับ สองจุดสี่ Legender จะไม่มีให้นะครับ ก็ลองดูแล้วกัน อยากได้เสียงแบบเพลงคมๆ ก็ สองจุดแปด Legender ครับ หน้าจอนี้เป็นขนาด แปด นิ้วนะครับ เป็นแบบ Touch Screen สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้อีกด้วย แต่ที่ผมไม่ชอบก็คือการตอบสนองนะครับ ของหน้าจอนะครับ เนี่ยเวลาผมสไลด์นะ เนี่ยมันใช้เวลาอยู่แป๊บนึง คือมันไม่ได้เร็วทันใจนะ ผมรู้สึกว่าตรงคอนโซลตรงกลางอันเนี้ย คือมันเหมือนแบบ มันเป็นอย่างละชิ้นอย่างละชิ้นอย่างละชิ้นอะคือแบบถ้ามันประกอบเป็นชิ้นอันเดียวกันเลยอะมันจะดูsmooth และเนียนมากกว่านะ อันนี้ก็คือมุมมองของผมนะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบแล้วกัน แต่วัสดุโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ อันเนี้ยเป็น soft touch หมดเลยนะ รอบคันเนี่ยนิ่มมากนะครับ ลองจับอันเนี้ยคือโอเคเลยเนี่ยเบามากเบาใช้ได้ใช้ได้ นุ่มมาก แล้วสามารถเก็บของได้ เยอะเลย เยอะเลย แต่ที่ชอบอะคือตรงเนี้ยมันเป็นโลโก้ Fortuner ไง แต่เราสามารถกดได้อะเพื่อที่จะให้มันเปิดอะเออ มันก็สวยดีนะ เจ๋งดี เจ๋งดี นี่ก็เก็บของนะ เป็นปุ่มนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม นี่เป็นปุ่มนะครับ ส่วนที่บังแดดตรงนี้นะครับ ก็มีกระจกให้ด้วยไฟอัตโนมัติ ฝั่งนี้ก็เช่นกันเป็นแบบทั้งคู่เลย จะมี ยู เอส บี ให้หนึ่งช่องอยู่ตรงนี้นะครับ แอร์ นี่ก็เป็นเครื่องแอร์นะครับนี่เห็นมีที่วางแก้วสองช่องนี้ก็เป็นตัวเกียร์นะครับ ที่เก็บของมาดูที่เก็บของกัน ก็เป็นโซนใหญ่ๆเลยช่องใหญ่ๆเลย ก็โอเคนะ ก็กว้างและลึกดี อันนี้ครับเป็นเบรกมือนะครับ มันน่าจะเป็นแบบเบรกไฟฟ้าก็ได้นะผมว่านะ วัสดุของเบาะหลังนะครับ จะเหมือนกับด้านหน้าเลย แต่ผมบอกเลยว่านั่งสบายจริงๆ ผมชอบมากครับ การนั่งนี่แบบโอเคเลยใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็มีที่วางแขนตรงนี้ด้วย ที่วางแก้วก็มีนะครับ กดปุ่มตรงนี้ นะครับ แต่ว่ามันเอนได้แค่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะติดเบาะแถวที่สามนะครับผมมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้ถามว่าโอเคไหมโอเค แต่ถ้าคุณอ่ะจะต้องการนอนแบบนอนไปเลยอ่ะมันไม่ได้ครับ เพราะนี่มันสุดละ เพราะว่ามันติดนะครับ แอร์ด้านหลังมีให้ด้วยปุ่มควบคุมโอเคเลย ตรงนี้ดูไฮเทค modern ดีผมชอบผมชอบ ตรงนี้มีที่เก็บของให้ด้วยช่องเล็กๆ ไม่ว่าจะวางเหรียญหรือกระเป๋าตังค์มีช่องไฟให้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็มีให้ด้วยครับ โดยรวมก็โอเคนะนั่งได้สามคนเลย ไม่มีปัญหาเรื่องนี้อ่ะผมมูฟมาเลย นี่นั่งสบายได้ครับคุณจะเดินทางไปต่างจังหวัดนั่งอย่างนี้ได้ไม่เบียดมากเกินไป อันเนี้ยโอเค เบาะแถวที่สองสามารถปรับเป็นแบบนี้ได้ด้วยนะครับ พับได้เลยโอเค ก็เผื่อต้องการพื้นที่มากขึ้นนะครับ ในรูปแบบที่คุณต้องการ ส่วนพื้นที่แถวที่สามบอกเลยว่า <laughs> ก็เอาเรื่องอยู่พอสมควรครับ อันนี้คือแบบมีพื้นที่เพราะว่านี่พับเบาะลงมาไงแต่อะถ้าผมพับอย่างเงี้ย โอ้โห อยู่ประมาณนี้เลยครับ ก็ถ้าแนะนำว่าถ้าจะต้องเดินทางไปไหนนะสำหรับถ้าตัวอย่างผมนะ สูง ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โดยประมาณนะ ก็ถ้าจะเดินทางไปไกลๆ ก็ไม่แนะนำเลยนะ เพราะว่าแคบเอาเรื่องนะ คือคุณนั่งอย่างเงี้ยเลยแหละ และดูพื้นที่ headroom นะ แต่ข้างบนนี่คือแบบชนแล้วอ่ะชนชนเลยอ่ะ ชนเลยนะ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะ ผมแนะนำว่าถ้าจะนั่งอ่ะคือเป็นเด็กอย่างเดียวเลยนะ ถึงจะนั่งได้นะ เพราะว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างนี้แบบ เอาเรื่องอยู่ คิดซะว่าแถวหลังเนี่ยเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระละกันนะครับผม อันนี้ก็คือรีวิวนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ รุ่น สองจุดสี่ มาตรฐานนะครับ แต่ว่ามันจะมีรุ่น สองจุดสี่ และ สองจุดแปด ตัว Legender ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษ แล้วก็จะมีออปชันให้มากขึ้นด้วย แล้วจะเป็นเครื่องเทอร์โบด้วยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ประสิทธิภาพในการขับขี่ก็จะแตกต่างกันออกไป ถ้าคุณผู้ชมต้องการเลือกการขับเคลื่อนก็สามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นขับเคลื่อนสองล้อหรือสี่ล้อเลือกได้หมดเลย แต่ราคาก็จะต่างกันนะครับ ผมสี่ล้อก็จะสูงกว่าตามปกติอยู่แล้วนะ ระบบความปลอดภัยของตัว Fortuner รุ่นมาตรฐานนะครับ จะแตกต่างกับตัว Legender เดี๋ยวผมจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวมาตรฐานนะครับ ระบบแรกก็คือ Active Traction Control หรือว่าระบบป้องกันล้อหมุนฟรีแบบ Active อีกอันนึงก็คือ Downhill Assist Control ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน อันนี้คือระบบหลักๆนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีระบบความปลอดภัยอื่นๆ อย่างเช่น Traction Control System นะครับ หรือว่าระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Vehicle Stability Control ระบบควบคุมการทรงตัว Anti-Lock Brake System Electric Brake Force Distribution หรือว่า Brake Assist ก็มีนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Hill Start Assist Control อีกอันหนึ่งก็คือ Trailer Sway Control นั่นก็คือระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย อีกอันหนึ่งสุดท้ายครับคือ Park Sensor ครับ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนกะระยะ หก ตำแหน่ง ช่วยระวังมุมอับสายตาเวลาจอดรถครับ ถ้าสรุปโดยรวมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจตัว Fortuner นะ ผมแนะนำว่าให้ดูตัว Legender นะครับ เพราะว่ามันออปชันมันเยอะกว่าจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ เรื่องเครื่องยนต์อะไรทั้งหลายอ่ะมันเยอะกว่าจริงๆ แล้วราคาไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับ คุณเพิ่มอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เริ่มต้นอย่างมากก็ไปประมาณแสนกว่าก็ แต่โดยรวมถือว่าคุ้มค่ากว่านะครับสำหรับตัว Legender แต่สุดท้ายก็อยู่ที่การพิจารณาของคุณผู้ชมนะครับ ก็คุณผู้ชมท่านใดมีคำถามใดๆ ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ